เอาล่ะ นี่คือห้องใหม่ฉัน แล้วนี่ก็คือเตียงใหม่ของฉันด้วยเป๊ะสุดๆเลย โอ้โอ ว่าไงเธอเป็น roommate ใหม่ของฉันใช่ไหมะเตียงฉันมันเท่สุดๆเลยใช่ไหมล่ะฮะ ฉันชอบสีเขียวมาก ส่วนเตียงตัวนั้นก็เป็นของเธอเนี่ย โอ้ ก็ดูดีนะอ๋อนั่นพายุทอร์นาโดอย่างนั้นเหรอ ว่าไงจ๊ะ โอ้ เตียงใหม่ของฉัน ต้องเป็นสีชมพูเท่านั้นนะ ฉันรักสีชมพูมากเลย จริงดิ โอ้ ฉันมีไอเดียดีๆ เตียงฉันต้องมีสไตล์ที่สุดเลยล่ะ ทรูมทริก ว้าว นี่แหละเตียงที่เกิดมาเพื่อฉันเลยอะ สุดยอดมาก ว้าว สวยมากเลยล่ะ ของฉันต้องดีกว่าแน่นอน แต่ต้องเติมมุกเข้าไปอีกหน่อยนะ สั่งมาได้เลย อุ๊ฟ ฉันว่าแปลกๆอยู่นะ คนส่งของอยู่ไหนเนี่ยโอ้นั่น ว่าไงจ๊ะ ฮัลโหล มีของส่งให้คุณนางเงือกค่ะ ขอบคุณมากนะ เห็นมาฉันไม่ต้องทำอะไรเลย เข้ามาส่งแล้วนะ เดี๋ยวก่อนนะคะ คุณติดฉันอยู่หนึ่งพันดอลลาร์จ่ายเงินมาก่อนเลย เงินงั้นเหรอ ไม่เห็นมีใครบอกฉันเรื่องนี้เลยอะนั่นมันของฉันนะ ไม่ได้ค่ะ นางเงือกพวกนี้ตลกมาก ฉันก็ว่างั้นน่ะ ฉันให้พัสดุกับคุณไม่ได้หรอก อ๋อฉันเป็นเพลงที่เพราะจังเลย อ๋อ โอ้นี่ค่ะพัสดุของคุณนะ มันต้องแบบนี้สิ แล้วข้างในนี้มีอะไรกันนะอู้สวยมากเลย เจ้าสีเขียวตัวน้อยของฉัน เธอต้องไปอยู่บนหัวเตียงของฉันหน่อยแล้วอะเชิมทริก โอ้เปลือกหอยอันนี้มัน perfect สุดๆเลยอะใช่ไหมสาวๆว้าว ว้าว เออฉันว่าฉันได้ยินเพลงเคป๊อปอยู่นะ เดี๋ยวมานะ บ๊ายบาย เสียงเพลงมาจากไหนกันนะ ว้าว โซดาป๊อปเหรอ นี่แหละเครื่องดื่มสุดโปรดของฉัน อืม ฉันอยากได้มันมากเลยอะ อืม อร่อยมากเลย ให้ช่วยอะไรไหมครับ ว้าว รูมิ โอ้ยรูมิช่วยเซ็นให้ฉันหน่อยได้ไหมอะ ร้องเพลงของเธอให้ฟังหน่อยสิ โอเค โอเค ทีละคนแล้วกันนะ ไม้นี่รอเธออยู่นะจ๊ะ ใช่ใช่ร้องให้พวกเราฟังหน่อยสิ โอเค เฮ้ย รูมิเรารักเธอมากนะ ว้า ใจเย็นก่อนนะแฟนๆให้ฉันร้องก่อนสิ ว้าวพวกแฟนๆต้องมาเบียดเธอแน่เลยต้องช่วยเธอหน่อยแล้วล่ะถอยก่อนทุกคน ถ้าเบียดเธอเธอคงร้องไม่ได้นะ ขอบใจนะบ๊อบบี้นะช่วยฉันไว้เลยอะ ข่าวดีมาคอนเสิร์ตคราวหน้าของรูมิด้วยนะเชิญทุกคนเลยอะ เยี่ยมไปเลยโซดาพวกนี้เป็นของฉันหมดเลยอะต้องได้ใช้แน่ เฮ้ยเอาอะไรมาเนี่ย ก็ของเธอไงขอบใจมากฉันเลี้ยงคาปูชิโน่เธอเองนะ ไม่ต้องหรอกขอบใจมากโซดาแค่นี้ก็พอแล้วอ่ะคุณนางเงือกนี่กระป๋องของเธอนะ อะไรนะฉันไม่ดื่มของแบบนั้นหรอก ก็ได้ งั้นฉันกินเองก็ได้อะโอ้ฉันมีไอเดียดีๆ ต้องใช้เข็มคมๆของฉันหน่อยแล้ว เราต้องมาเจาะกระป๋องนี้กันหน่อยเนี่ย อู้นี่ต้องเป็นโคมไฟที่เจ๋งที่สุดแน่นอน เราต้องเจาะให้ครบทุกกระป๋องเลยนะ นี่แหละสุดยอดเลยอะ เอาไปแขวนกับไม้พวกนี้ก่อนดีกว่านะ เป๊ะสุดๆ ว้าว น่ารักมากเลย ฉันรักคาปูชิโน่จริงๆเลยอะโอ้ฉันอยากได้หัวเตียงสวยๆบ้างเหมือนกันนะ แก้วจ๋าไปเลยจ้า ว้าว สวยมากเลย แต่ไม่มีผ้าห่มนุ่มๆเลยนะ อู้อบอุ่นขึ้นเยอะ ฉันวาดเส้นอาณาเขตไว้แล้วนะ อย่าคิดจะข้ามมาในอาณาเขตของฉันเลยล่ะ อะไรนะ ทำไมล่ะ <laughs> พวกเธอตลกดีนะ อืมฉันชอบโคมไฟอันนี้มากเลย แต่หุ่นบัลเลริน่ามันน่าจะใหญ่เกินไปน่ะทรูมทริก ว้าว ตอนนี้เป๊ะสุดๆเลยอ่ะบัลเลริน่าเธออยู่ตรงนั้นก่อนแล้วกันนะ เรียบร้อย อืม ยังขาดอะไรไปกันเนี่ย ต้องมีกระโปรงบัลเล่ต์ด้วย อันนี้สวยสุดๆเลยล่ะ ว้าว มายึดมันกันได้เลย โอ้ฉันรักมันมาก กระโปรงตัวนี้มันสวยมากเลย เติมไฟเข้าไปหน่อยดีกว่านะ โอ้ใช้ได้อยู่โคมไฟฉันเป็นยังไงบ้างล่ะคุณนางเงือก อืม ไม่เลวแต่ของฉันเจ๋งกว่าเยอะเลยล่ะ โอ้ใช่โอ้สมบัติแห่งโลกใต้ท้องทะเลของฉันเนี่ยนะ ว้าวข้างในนี้มีอะไรกันนะ เอามาให้ดูบ้างสิ ก็ของเก่าๆที่อยู่ใต้น้ำนั่นแหละ ฉันไม่ค่อยอินเท่าไหร่หรอก เดี๋ยวก่อนสิ อยู่ไหนกันนะ โอ้ใช่ไข่มุกของฉัน นี่แหละสมบัติของเราดูสิว่าสดใสแค่ไหน ว้าวว้าวว้าวระวังหน่อยแสบตามากอะ มหัศจรรย์สุดๆเลย ใช่แล้วล่ะ ทรัมทริก โคมไฟไข่มุกของฉันเสร็จแล้วอะเป็นไงล่ะจ๊ะสาว สวยมากเลย ขอเอามุกไปติดบัลเลริน่าของฉันบ้างสิ ๆ ถ้าอยากได้งั้นเหรอ ได้สิ วันนี้ฉันใจดีนะ อ่ะ เอานี่ไปเลย ว้าว ขอบคุณมาก โอ้ สวยมากเลย แต่โคมไฟฉันเป็นอะไรไปเนี่ย ไฟไม่เห็นติดเลยอะทำไงดีล่ะเนี่ย อย่าเสียใจไปนะสาวๆ ฉันช่วยเองอะเราต้องมาจัดการเรื่องนี้กันหน่อยแล้ว เราต้องการไอเดียเจ๋งๆด่วนเลย ไม่ต้องหรอกนะแค่หลอดไฟก็พอแล้วอะ ไอเดียดีมาก คราวนี้ต้องติดแน่นอน หลอดใหม่จงสว่างขึ้นมาเลยนะ เย้ ติดแล้วล่ะ ทุกคนเขารักฉันมากเลยอะงั้นเหรอ ฉันมีของที่เจ๋งกว่าโคมไฟพวกนี้เยอะเลยตรีส่วนวิเศษของฉันไง นี่แหละของที่คู่ควรกับสมบัติแห่งโลกใต้ท้องทะเล ไหนดูซิว่านี่จะงมอะไรได้บ้างนะ ว้าว ว้าว นี่มันเวทมนต์ชัดๆอะ มาดูกันว่าโพไซดอนจะส่งอะไรมาให้ สาหร่ายเหรอ ไม่เอาอะว้าว หมอนไข่มุก มันเหมาะกับเตียงของฉันมากเลย แล้วก็มีหมอนเปลือกหอยด้วยนะ ทุกอย่างเข้ากับห้องของฉันมากอะแม้แต่ตาข่ายแบบนี้ก็มาทำเป็นของตกแต่งได้ด้วย สวยสุดๆเลย ไม่เห็นเหมือนเตียงธรรมดาธรรมดาของพวกเธอเลยอะว้าว สวยจริงๆเลยอะฉันรักโคมไฟของฉันมากเลย ดีงามมาก โอ้มีคนโทรมาเหรอ ว่าไงบ๊อบบี้ เฮ้รูบี้เธอลืมอะไรไปหรือเปล่า วันนี้เธอมีคอนเสิร์ตอ่ะ โอ้จริงสิขอบคุณมากนะ คอนเสิร์ตฉัน ชอบโปสเตอร์นี้จังเลยอะแปะไว้ตรงนี้แล้วกันนะ โอ้ว่าไงเจ้าเสือตัวน้อย ฉันเจอไหมพรมพวกนี้ด้วยอะเยี่ยมไปเลยเธอคงช่วยฉันได้เยอะเลยอะงั้นมาแปรงขนกันหน่อยดีมะฮะ เก่งมากเจ้าเหมียว แมวฉันน่ารักไหมคุณนางเงือก ฉันเกลียดขนแมว มันติดเต็มไปหมดเลยอะนี่ไงเด็กดีเอาไหมพรมไปเลยนะ ไปเล่นได้เลย เยี่ยมมาก คนเยอะมาก งั้นมาทำพรมกันหน่อยดีกว่าอ๋อต้องย้อมเป็นสีโปรดหน่อยแล้วอะนะ มาทำให้เป็นสีม่วงแล้วกันนะทุกคนพรมอันฟูฟ่องของฉัน ตอนนี้ฉันต้องซ้อมเพลงสำหรับคอนเสิร์ตหน่อยแล้วอะโอ้ไม่นะ ฉันไม่มีวันร้องเพลงนั้นได้หรอก เพลงนี้เจ๋งสุดๆเลยอะโอ้นั่นมันหมอนฮันทริกส์นี่ มันเหมาะกับเตียงของฉันมากเลยอะเตียงของรูมิเจ๋งกว่าฉันเยอะเลยอะ อย่านางก็ร้องไห้ทำไมเนี่ย เราต้องช่วยเธอหน่อยแล้วล่ะ เอางั้นเหรอ ฉันไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่เลยอะเตียงฉันแย่กว่าของพวกเธอเยอะเลยอะน่าสงสารจัง ฉันช่วยเธอเองนะ โอ้น้ำตาของนางเงือกมันสวยมาก ดูสิ ฉันเก็บได้เยอะเลยอะเจ๋งมากเลยอะแล้วฉันก็มีไอเดียดีๆแล้ว เอาสมบัติพวกนั้นมาให้ฉันหน่อยสิชมชิคว้าว นี่แหละของแต่งบ้านของพวกเรา ฉันรู้แล้วว่าใครจะชอบของพวกนี้ นี่ยายนางเงือกอย่าร้องนะดูสิเราทำอะไรมาให้ มันต้องเหมาะกับเตียงของเธอมากแน่นอนเนี่ยโอ้ขอบคุณมากเลยนะรูมิ <laughs> มานี่สิ ฉันเหรอ ได้เลย ฉันดีใจที่เราได้เป็นรูเมทและเป็นเพื่อนกันนะ เออฉันก็มีของให้พวกเธอเหมือนกันน่ะ เอาลูกอมไปกินได้เลย ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะ ฉันรักลูกอมมาก ลูกอมเต็มไปหมดเลยอ่ะ ฉันดีใจที่พวกเธอชอบนะ ขอบใจมาก อืม เตียงฉันยังขาดอะไรไปบางอย่างอยู่ โอ้ ฉันรู้วิธีแล้ว ฉันต้องเซ็นชื่อให้เหมือนกับเตียงของรูมิหน่อยน่ะ อืม เป๊ะสุดๆเลยแต่ว่าตัวอักษรน่าจะเล็กไปหน่อยต้องใหญ่กว่านี้หน่อยแล้ว ดีขึ้นเยอะเลยอะเพิ่มอะไรอีกดีเนี่ยโอ้ของของฉันไง แป๊บหนึ่งนะ เสร็จแล้วเป๊ะสุดๆเลย ตอนนี้ต้องมาติดมันกันหน่อยแล้วล่ะอู้ ว้าวสวยมากเลยเป๊ะเวอร์เตียงเธอสวยมากเลยรูมิงั้นเรามาเริ่มแบ่งแยกกันเถอะนะมาโยนมันทิ้งไปเลยดีกว่าเตียงฉันก็สวยมากเลยเหมือนกันนะ นี่แหละเตียงส่วนตัวของรูมิส่วนเตียงของฉันคือเตียงสำหรับบัลเลริน่าคาปูชิน่า ดูเหมือนมันจะใกล้เสร็จแล้วล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วคอนเสิร์ตของเธอล่ะรูมิ โอ้จริงสิฉันมีคอนเสิร์ตนี่รอแป๊บนะเดี๋ยวฉันกลับมาเนี่ย ว่าไงบาร์บี้
วาเด้โอ้รูมิเวลากำลังเดินอยู่เลยอย่าลืมไปซ้อมเต้นด้วยนะ
โอ้จริงสิท่าเต้นของฉัน โอ้ไม่นะฉันลืมไปหมดแล้วอ่ะมือฉันต้องอยู่ตรงนี้หรือตรงนี้กันนะจำไม่ได้เลยอ่ะ
ฉันจะช่วยเธอยังไงดีเนี่ยนี่ไงเออใจเย็นๆก่อนนะดื่มโซดาหน่อยสดชื่นมาก
โอ้ขอบคุณมากแต่ฉันยังไม่พร้อมเลยอะ
อะไรอ่ะทำไมกันอ่ะมันพังไปหมดแล้วเนี่ย โอ้ยรูมิฉันมีไอเดียดีๆเธอต้องไปซ้อมเต้นหน่อยแล้วเดี๋ยวเธอก็จำท่าได้เองแหละมาเริ่มซ้อมกันเลยดีกว่าทำตามฉันนะ แบบนี้ อืม ทีนี้ตาเธอแล้ว
ฉันเหรอได้เลยไปกันเลยดีกว่า
เห็นมาเธอจำได้หมดแล้วอ่ะพร้อมไหม
โอ้เย้
เหลือแค่อย่างเดียวไมโครโฟนสำหรับไอดอลเคป๊อปยังไงเล่า
ตอนนี้ฉันพร้อมสุดๆเลยล่ะ รูมิเธอเท่มากเลยอะ
นี่สำหรับเธอนะราเมงที่เธอชอบไงอ่ะ
โอ้ขอบคุณมากเลยนะนายน่ารักจังเลยอ่ะอืม
ใช่แล้วทานให้อร่อยล่ะ
อืมแปลกๆนะมันมึนไปหมด
ต้องการให้ช่วยไหม
โอ้จินูขอบใจมาก
อะไรนะเธอคิดว่าเธอเป็นใครกันเนี่ย
หยาบคายสุดๆเลยอะ
รูมิเธอเป็นปีศาจอย่างนั้นเหรอเออ
เฮ้ยจะไปไหนกันเนี่ยมีอะไรเหรอ ฉันมีอะไรติดฟันหรือเปล่าอะไม่นะรอยปีศาจของฉันแย่มากเลยห้ามให้ใครเห็นเด็ดขาดเลยนะ มีใครอยู่ไหมเนี่ยโอ้ฮันทริกศักดิ์สิทธิ์ฉันกลายเป็นอะไรไปเนี่ย นี่ไม่ใช่ฉันหรอกนะ
เฮ้รูมิช่วยเซ็นให้ฉันหน่อยได้ไหมอะ เออรูมิรูมิรูมิ
ว่าไง
เออปีศาจ
ตอนนี้ทำไงดีเนี่ยฮะนี่คือคู่มือสำหรับการแปลงโฉมอย่างนั้นเหรอ วิธีกลับมาเป็นโกลเด้นรูมิโอ้ผมเมคอัพทุบดาบโอเคละฮะนั่นมันสัญญาณฉุกเฉินเหรอ หยุดนะการขโมยเป็นสิ่งผิดกฎหมายนะ
ฉันรู้อยู่แล้วอ่ะ
ฉันต้องหยุดเธอให้ได้ ดาบของฉันมันกลายเป็นดาบปีศาจไปแล้ว
โอ้โอเคฉันยอมแล้วอ่ะ
ฉันต้องโทรแจ้งตำรวจหน่อยแล้วล่ะ
อย่าเลยนะได้โปรด
โอ้ น่าสงสารมาก น่ารักจังเลย รู้ไหมฉันมีไอเดียดีๆแล้ว ฉันต้องเลิกขโมยแล้วหันมาขายของแทนน่ะ ได้เงินจากงานจริงน่าจะดีกว่า ถูกกฎหมายด้วยนะ
ว้าวฉันมีงานทำแล้วอ่ะ
ยินดีด้วยนะ ดาบฉันกลับมาเป็นปกติแล้วแล้วเรื่องรูปลักษณ์ของฉันล่ะ ไม่นะรอยสักพวกนี้ยังอยู่อีกเหรอ โอ้ขอถุงเมคอัพฮันทริกใบนั้นหน่อยได้ไหมอ่ะ ว้าว นั่นแหละที่ต้องการเลยอ่ะ
แน่นอนแป๊บหนึ่งนะ ทั้งหมดสองเหรียญ
ได้เลยนี่จ้าบ๊ายบาย
ขอบคุณที่อุดหนุนนะ
โอเค ได้เวลาแต่งหน้าแล้ว โอ้ มีกล้องด้วยเหรอเนี่ย เยี่ยมไปเลยอ่ะก็ถ่ายรูปหน่อยนะ อืมวู้ซูมหน่อย
Oh.
ใช่แล้ว perfect เลยล่ะ ได้เวลาแต่งหน้าแล้ว ในเซตนี้มีอะไรบ้างนะ มีของครบเลย ขั้นแรกล้างหน้าให้สะอาดก่อน ใช้โฟมล้างหน้าหน่อยดีกว่า ขั้นต่อไปก็มาสก์หน้าไง รอ สิบห้า นาทีก่อนนะ ทาดา แค่นี้หน้าของฉันก็สะอาดแล้วล่ะ มาต่อกันที่ตาเลย ใช้อายแชโดว์สีอ่อนๆ แล้วก็ต้องมีมาสคาร่าปัดขนตาแบบนี้ด้วยนะ ปิดท้ายด้วยลิปสีพีชสุดน่ารักแบบนี้ ว้าว เป๊ะสุดๆเลย แค่นี้เมคอัพของฉันก็สวยขึ้นแล้วล่ะ มันดูดีมากเลยโอ้เยี่ยมไปเลยเธอสวยมากรูมิ จีนูนายมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
เฮ้ยคิดถึงฉันไหมล่ะจ๊ะ
ไม่หรอกนายชอบสร้างปัญหาฉันตลอดเลยอ่ะคราวนี้มีแผนอะไรอีกอ่ะ
อย่าตื่นเต้นไปเลยนะ
หยุดเลยนะแล้วจะชูได้แล้วอ่ะถอยไปเลยอ่ะ
รับนี่ไปสิ
อู้รูมิ ขอฉันจูบเธอหน่อยได้ไหมอ่ะ ไม่ได้
โอเคไม่ได้ก็ไม่ได้
ฉันรู้ทันกลเม็ดของนายอยู่แล้ว
เฮ้ยใจเย็นหน่อยสิสาวน้อยรับนี่ไปเลย
ของเล่นสำหรับน้องหมาเหรอ
เดี๋ยวก็รู้เองแหละ ไปเอามาเลย
หวัดดีเจ้าหมาน้อย
ได้เวลาสนุกแล้วสิโอ้ไม่นะรูมิกำลังแกล้งลูกหมาอยู่งั้นเหรอ
ใจเย็นนะเจ้าหมา นี่ของเล่นของนายไงเล่าฮิวท่าทางฉันจะหนีน้องหมาพ้นแล้ว ไม่นะ
ว่าไง
ชิวกลับบ้านไปเลยเจ้าหมาอย่ามองฉันแบบนั้นสิ ฉันจะจัดการเธอยังไงดีอ่ะโอ้ฉันรู้แล้ว อยากกินไก่หน่อยมา
ไม่เอาหรอก
ไม่เอาเหรอ แล้วถ้าเป็นเอ่อลูกบอลแบบเนี้ย นี่ไงสนุกมากเลยนะ
ไม่เอา
หมาตัวนี้ดื้อจังเลยอะโอเคว่าแต่ฉันเหลืออะไรบ้าง
นี่เธอจริงจังหรือเปล่าเนี่ย
รับบอลให้ได้ละ
ไม่มีทางฮะ
โอ้ยว่าแต่เธอต้องการอะไรจากฉันเนี่ยนี่เธอเธอก็จะจัดการหมาตัวนั้นไม่ได้งั้นจะช่วยเธอเองนะตำรวจเธอขโมยหมาไปแล้วอ่ะ
อะไรนะเธออยู่ไหน
เธอนี่แหละที่ขโมยหมาตาดำๆตัวนี้ไปช่วยจับเธอหน่อยนะครับเยี่ยมไปเลยล่ะไม่นะไม่ใช่ฉันไม่ได้ทำนะคะ
เดี๋ยวก่อนนี่นายเออเจ้าฟลีแบ็กวิลลี่นายถูกจับในข้อหาขโมยไส้กรอกขอบคุณที่ช่วยเราจับอาชญากรตัวร้ายนั่นคือฟลีแบ็กวิลลี่นะคะ
โอ้โอเคจริงด้วย ว้าวฉันทำได้ดีเหมือนกันนะเนี่ย
เดี๋ยวก่อนสิแล้วรูมี่ล่ะครับ
เออนั่นมันรูมิช่วยร้องเพลงฉันฟังหน่อยได้ไหมจ๊ะ
ไม่เอาดีกว่าค่ะเธอต้องมีความสุขมากแน่นอนร้องเลยวู้ก็ได้ฉันเตือนแล้วนะลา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  เสียงของเธอมันแย่มากอ่ะ
สุดท้ายฉันก็เป็นอิสระสักที
อะไรกันนะ
เจ้าฟลีแบ็กวิลลี่
ทั้งหมดเป็นเพราะไมค์ของเธอเลยอะบายอยู่เดี๋ยวนี้เลยนะ
เฮ้โรมีจำฉันได้ไหมดูสิฉันได้เลื่อนตำแหน่งแล้วอ่ะได้เป็นพนักงานดีเด่นประจำเดือนนี้ด้วยทั้งหมดก็เพราะเธอเลย
เยี่ยมเลยเออถ้ามีไมโครโฟนบ้างไหมอ่ะ
จะเอาไมค์อีกอันไปทำไมกันน่ะ
ดูนี่สิลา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 
หยุดเลยนะเออจะเข้าใจแล้วแป๊บหนึ่งนะ ฉันมีไมค์ทองคำสำหรับเสียงทองคำด้วยนะจ๊ะ รอแป๊บหนึ่งก่อนอื่นมาคืนเสียงให้เธอก่อนดีกว่าฉันมีน้ำยาดูแลเสียงสุดวิเศษด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วก็อีกอย่างเธอนี่โชคดีจริงๆฉันนี่แหละนักร้องแห่งปี
ว้าวจริงด้วยอะ
ฉันจะสอนให้เธอร้องเพลงเองนะไปกันเลยดีกว่า
อ่าน่ารักมาก
ตอนนี้เราร้องเพลงในฝั่งของเธอเลย
Take me higher, take me higher, my soul on fire, fire. 이 밤이 끝나지 않길 바라. Hope this never ends.
ว้าวเยี่ยมมากเลยอะ
จีนูอุ๊บท่าทางจะมาผิดทางแล้วนายต้องเสียใจแน่ อะไรกันเนี่ยใครร้องไห้อยู่ตรงนั้นกันนะ
ชีวิตฉันล้มเหลวสุด
ๆโอ้น่าสงสารจังเลย เกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นเหรอจ๊ะ
ฉันอยากเป็นบล็อกเกอร์แต่มันไม่เคย work เลย
โอ้นี่มันน่าสงสารมากฉันมีไอเดียดีๆฉันจะเปลี่ยนลุคให้เธอเองนะ
ว้าว
ดีขึ้นเยอะเลย ต่อไปไปเรียนท่าเต้นสำหรับเทรนด์ใหม่กันเลยดีกว่าทำตามฉันนะหนึ่งสองสามสี่โอ้คงไม่ใช่แนวของเธอหรอกมั้งเนี่ย
ฉันทำไม่ได้นี่มันสิ้นหวังสุด
ฉันมีไอเดียดีๆแล้วจับมือฉันไว้นะ ฉันจะเปลี่ยนเธอให้กลายเป็นไอดอลเคป๊อปเองอะ
ๆว้าวฉันชอบสไตล์นี้มากฉันนี่แหละเคป๊อปตัวจริงเลยอะ
Perfect มาถ่าย TikTok กันหน่อยดีกว่านะพร้อมไหมมาไปกันเลย
Dismiss. Dance, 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 that's all I wanna do. Dance, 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 when I'm here next to you, spin around, don't stop, let the
ว้าวฉันกลายเป็นบล็อกเกอร์ไปแล้วอ่ะ
ยินดีเสมอเลย ว้าว รอยปีศาจฉันหายไปแล้วต้องเป็นเพราะฉันช่วยเธอแน่เลยวู้ฮู้ในที่สุดก็สำเร็จสักทีฉันมีความสุขมาก
ฉันรู้จะขอบคุณเธอยังไงดี ไม่ใช่อันนี้หรอก เดี๋ยวก่อนนะ
ว้าว นั่นมันทองนี่
รอแป๊บหนึ่งนี่ไงธัญพืชของฉันน่ะ อร่อยสุดๆเลยนะ เอาไปได้เลย
ใจดีมากแต่ขอทองแทนได้ไหมอะ
ทองงั้นเหรอ ได้สิ เอาไปเลย ฉันไม่ต้องการมันหรอก บาย
ฉันต้องการชุดด่วนเลยอ่ะ โอ้โซอี้ว่าไง
อ้าวจะเป็นปีศาจอย่างนั้นเหรอ จริงด้วยอ่ะ อุ๊ปส์แฟนคลับฉัน
โซอี้นี่ฉันเองอ่ะรูมิเพื่อนของเธอยังไงล่ะ
โอ้รูมิว่าไงดีใจที่ได้เจอเธอนะ โอ้แฟนคลับฉัน
โอ้ชุดของฉันน่ะ
ฉันเจอมาแล้ว
ฉันเจอมาแล้วล่ะ
ชุดงั้นเหรอแฟนคลับเนี่ยนะโอเคแต่ละชิ้นต้องใช้ทองสามแท่งนะจ๊ะ
จริงด้วยแต่ฉันคงไม่มีทองหรอก
ฉันมีอยู่สามแท่งพอดีเลยล่ะเออโซอี้
perfect เลย
ฉันจะหาแฟนคลับให้เธอเองนะนี่ไงโซอี้นี่ของเธอเนี่ย
ขอบคุณมากเธอสละชุดนี้ฉันอย่างนั้นเหรอ
ว้าวชุดฉันมัน
อะไรกันเนี่ยไม่เอาแบบนี้อ่ะเธอหลอกฉันงั้นเหรอ
ฝากไว้ก่อนเธอเจ้าปีศาจ
คราวนี้นายโดนดีแน่
บายสาวๆ
ฉันจะจับนายเอง
แป๊บหนึ่งนะดูสินี่มันทองคำนี่
แล้วไงฉันต้องการมันอย่างนั้นเหรอ
ฉันรู้แล้วต้องทำยังไง ฉันเคยอยู่ในชมรมเล่นแร่แปรธาตุมาก่อน
โอ้
ชมชิเครื่องประดับพวกนี้สำหรับเธอโดยเฉพาะเลยนะ
Yes.
ว้าวขอบใจมากโซอี้มัน perfect มากโอเคงั้นลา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 
หยุดเลยนะ เธอต้องจัดการกับผมก่อน
เธอก็พูดถูกนะโซอี้
ฉันรู้ว่าเธอต้องไปไหน ร้านเสริมสวยของบัลเลริน่าคาปูชิโน่ยังไงล่ะ
ขอบใจนะบ๊ายบาย
โชคดี
ว้าวมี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 โอ้
Ballerina cappuccina.
หวัดดี
ผมของเธอเป็นอะไรไปอ่ะอืมไม่ต้องห่วงฉันจะจัดการเคสนี้ให้เองนั่งลงก่อนเตรียมพบกับความสวยงามได้เลยนะจ๊ะไว้ใจฉันได้เลยมาทำให้หายนะครั้งนี้กลายเป็นปาฏิหาริย์ทางด้านแฟชั่นกันดีกว่านะจ๊ะ
ถ้วยเหรอไม่เอาดีกว่าฉันไม่ดื่มกาแฟ
คาปูชิโน่อร่อยๆดีต่อทุกคนมากนะ
ไม่เอาล่ะ
ถ้วยนี้ไม่เห็นเหมาะกับหัวฉันตรงไหนเลยอะแป๊บหนึ่งนะลองดื่มน้ำผลไม้หน่อยสิจ๊ะเป็นยังไงกันเนี่ยแบบนี้ดีขึ้นเยอะเลยโทษทีฉันไม่ได้ตั้งใจทำน้ำหกใส่หัวเธอหรอกนะแต่สีมันก็ดูน่ารักดีดูสิว้าวนี่แหละที่ฉันต้องการเลยอ่ะขอบคุณมากนะเธอเป็นช่างทำผมที่เก่งที่สุดเลยฉันมีความสุขมากจริงๆกินดีเสมอเลยล่ะ
มานี่สิบัลเลริน่า
โอ้
ฮ่าเธอแพ้ฉันแล้วรูมิ
บัลเลริน่าเหรอนายขโมยวิญญาณของเธอไปเหรอเนี่ยเอาถ้วยของเธอไปด้วย
ทำอะไรไหนขอกระจกหน่อยสิฉันเกลียดคาปูชิโน่ไม่นะเอาวิญญาณกับถ้วยของเธอคืนไป
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยเธอเป็นใครกันนะ
โอ้โห
คราวนี้นายโดนดีนะจินู
อยากมาสู้กับฉันอย่างนั้นเหรองั้นก็ได้เลยรับเน่ไปเลย
นายต่างหากที่ต้องรับไป
ผมฉันอ่ะเธอมาทำลายความหล่อของฉันทำไมอ่ะฉันไปก่อนดีกว่าน
ายหนีไม่พ้นหรอกนะ อยู่ไหนกันเนี่ยจีนู
Hmm.
โอ้
เออปีศาจ
จีนูนายต้องเสียใจนะ
ยังไงวิญญาณดวงนี้ก็ต้องเป็นของฉัน
พอกันทีเถอะนะ
Shine on me, shine on me. I'm a star that you can't unsee. Glow so wild, I'm breaking free.
ว้าวฉันกลับมาเป็นปกติแล้วดูเหมือนว่าเธอจะเปลี่ยนไปเยอะเลยนะ
ขอโทษที่ทำตัวเหมือนปีศาจนะ
โอ้ฉันให้อภัยนายแล้วล่ะ
เฮ้ทุกคน
หวัดดีโซอี้
ไงโซอี้
ให้ไปกันเถิดเดี๋ยวก็ไปสายหรอก
โอเคไปกันเลย
อู้ผ่านร้านราเมงไม่ได้เลยทุกคนพร้อมนะไปลุยกัน
งั้นฉันขอซื้อโซดาด้วย